อากาศหนึ่งในทรัพยากรสำคัญที่จำเป็นสำหรับพืช มีก๊าซไนโตรเจนเป็นส่วนประกอบมากถึง 78% ซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักที่สำคัญ และพืชต้องการในปริมาณมาก แต่ก๊าซไนโตรเจนในอากาศอยู่ในรูปแบบที่พืชนำไปใช้ประโยชน์ได้น้อยมาก เราจึงทำการศึกษา ค้นคว้า และวิจัย โดยทีมผู้เชี่ยวชาญ จนได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น Ultrasoil Higro จุลินทรีย์พืชสูตรเข้มข้นสำหรับฉีดพ่นทางใบ เพื่อเก็บกักและเปลี่ยนสภาพก๊าซไนโตรเจนในอากาศ ให้อยู่ในรูปแบบที่พืชสามารถนำสารอาหารไปใช้ได้ทันที ช่วยให้พืชดูดซึมสารอาหารสำคัญได้อย่างเต็มประสิทธิภาพผ่านทางใบ และเพิ่มช่องทางในการรับสารอาหารของพืช วิธีใช้ สำหรับพืชยืนต้นและข้าว 1 ซอง ใช้ได้ 30 ไร่ โดยการนำ Ultrasoil Higro 1 ซอง ละลายน้ำ 1,000 ลิตร ทิ้งไว้ 12 ชั่วโมง แล้วนำไปฉีดพ่นบริเวณใบของพืช สำหรับพืชล้มลุก 1 ซอง ใช้ได้ 60 ไร่ โดยการนำ Ultrasoil Higro 1 ซอง ละลายน้ำ 2,000 ลิตร ทิ้งไว้ 12 ชั่วโมง แล้วนำไปฉีดพ่นบริเวณใบของพืช เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ควรฉีดพ่นซ้ำทุก 7-15 วัน Ultrasoil Higro ช่วยให้ผลลัพธ์มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เพราะจุลินทรีย์ช่วยให้พืชดูดซึมสารอาหารสำคัญได้อย่างรวดเร็ว และเต็มประสิทธิภาพผ่านทางใบ รวมถึงพืชได้รับสารอาหารจากหลายช่องทาง ทำให้พืชแข็งแรง โตไว เสียหายน้อย Ultrasoil Higro ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะพืชแข็งแรง ค่าใช้จ่ายในการบำรุงเพิ่มระหว่างเพาะปลูกก็ลดลง Ultrasoil Higro คุ้มค่า เพราะ 1 ซองใช้ได้มากสุดถึง 60 ไร่ Ultrasoil Higro ใช้ง่าย เพียงแค่ละลายน้ำแล้วฉีดพ่น Ultrasoil Higro ปลอดภัย เพราะจุลินทรีย์ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม Ultrasoil Higro นวัตกรรมใหม่ของวงการเกษตร ที่ช่วยเปลี่ยนทรัพยากรที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ให้กลายเป็นสารอาหารที่พืชนำไปใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อผลผลิตที่น่าพอใจ เกษตรกรอยู่ได้อย่างมีความสุข ผลผลิตดี มีกำไร ถูกใจเกษตรกร Ultrasoil Higro